กำลังจะไปวัดใช่ป่ะเดี๋ยวแวะเดินตลาดผมชอบมาซื้อซื้อของขนมในตลาดนี้ขนมเต็มเลย ไปดูกัน อุ้ยมีแผงพระด้วยเพื่อนๆมีแผงพระด้วย นี่เป็นอะไรเนี่ย นี่เป็นพระบูชาเหรอ
พระบูชาครับ
โอ้ไม่ไม่เก่ามากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋ออาจารย์โอ้โหโชว์เป็นๆ
เออสวย
โอ้มาไงมาสุพรรณ
สวยจัง ไม่เก่า
กลางๆครับ
ไม่เก่าเป็นยังใหม่อยู่วัดอะไรอ่ะ
เออ
พระโขนง
มันเขียนว่าพระโขนงอำเภอพระนครนะยังเป็นอำเภอพระนครอยู่ก็น่าจะ
อำเภอพระโขนง เออเท่าไหร่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
เอาสามพันห้า
เท่าไหร่นะ
สามพันห้าครับ
เอาสองพันแล้วกัน
โอ้ซื้อมาสามพันแปด
เหรอ
ซื้อมาสองพันแปด
เหรอ
ครับซื้อมา
เอาสามพันสามพัน
อ่ะให้อาจารย์เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักรูป
นะสามพันนะ ได้ได้ได้ เออสามพันพระแท้แน่นอน สอง
มีคนซื้อถ่าย
สามอ่ะโอเค
ขอบคุณมากครับ
มาถ่ายรูปได้ไหมผมเซลฟี่เลยนะเซลฟี่เลยนะเซลฟี่อย่างนี้นะ รูปถ่ายนะ โอเค หนึ่งสองสาม โอเค
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์
ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมมีถุงใส่ไหม
เออมีมีเศษกระดาษห่อถุงใหญ่ๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถือถือถือไปก็ได้ถือไปก็ได้ได้
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคโอเคโอเคได้ได้พระด้วยเฮ้ย เดินซื้อขนมต่อหาขนม จะซื้อจะมาซื้อขนมสึกไปเจอพระ นี่นี่ร้านนี้ นี่ขายยังไง
อันนี้เป็นกล่องกล่องละสองร้อยค่ะ อันนี้หกห้าอันนี้ร้อยสามสิบเลยจ้ะ
เอานี้สองกล่อง
ได้ค่ะ ใส่ถุงรวมหรือแยกคะ
อ่ารวมมาก็ได้ครับอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบจ้ะอันนี้หก
อันนี้สองถุง ร้านนี้แม่ทิพย์ผมมาแวะที่นี่ผมซื้อประจำ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะมันจะมีข้าวเหนียวหมูปิ้งเดี๋ยว โอ้มีข้าวเหนียวนี่ เหนียวมะม่วง น่ากินจัง
สี่สิบบาทสามกล่องร้อยครับ
สี่สิบหรอเอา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 สามเอาสามกล่อง สาม ได้ครับ
มาดูไลฟ์สดแฟนเล่นพระเหมือนกัน
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ โอเค
แฟนก็ดูไลฟ์สด
ได้ครับขอบคุณครับพี่สามกล่องร้อยโอเคขอบคุณครับ จะไปหมูปิ้งกูลืม นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้งร้านนี้ สอง
ใบเตยและขนม
สี่ห้า
ไส้เดียวกันหมดเลยค่ะไส้เดียว
นี่ก็หมูนะไหมทำไมอันนี้หมูมันสีแดง
ค่ะ อันนี้เป็นหมูเกาหลีค่ะ
อ๋อเอานี้เอานี้เอาแค่นี้
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ ค่ะเป็นสามร้อยพอดีเลยค่ะ
พอดีเลย สามร้อยโอเค
ที่ใส่ผงใส่ไส้สูตรโบราณอร่อยนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวอุดหนุน
ยี่สิบ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สามร้อย ขนมใส่ไส้
ค่ะ อันนี้เป็นใส่ไส้ค่ะห่อใบตองสูตรโบราณไส้จะหอมอร่อย
อ่า เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบค่ะ
เอาสามห่อ
ได้ค่ะ ค่ะห่อหกสิบบาทค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
จ้าสามห่อหกสิบ
ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณค่ะกันนะเชิญใหม่
จ้ะโอเคไป ไปนี่มามาตลาดนี้ซื้อประจำ
พี่พี่พี่เกิน
เอาเกินหน่อยเอาเกินเอาอีกถุงนึง เกินเอาอีกถุงนึง โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะเกินนะแม่ค้าน่ารักเห็นไหม นะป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 ะ โอ้ได้นี่ ได้หมู ได้หมูปิ้งได้ข้าวเหนียว ได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งได้แค่โอ้โหเต็มเลยขนมเลย แต่ตอนนี้เราเอานี่ไปกินก่อนนะ เราดูท่าทางเราจะหิวไป ไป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  โอเคเราไปเดินทางต่อนะวันนี้มื้อเช้าเรา เจอกันอันนี้ซื้อไปฝากทีมงานด้วย สนใจติดต่อโฆษณาโทรเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ห้า เก้า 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 เก้า